สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ดาจะมาพาทำ พุ่มกฐินแบบง่ายๆนะคะ อันนี้เราก็ขึ้นนะคะ อันนี้ทำเป็นกรวยครอบไว้ก่อนเลยนะคะ ก็จะมีพุ่มพุ่มสิบนิ้วนะคะ มีเพื่อนๆถามว่า พุ่มกี่นิ้วใช้เงินเท่าไหร่นะคะ อันนี้เจ๊ดาจะทำพุ่มพุ่มตัวนี้ ถ้าไปซื้อก็บอกว่าเอาพุ่มสิบนิ้วนะคะสิบนิ้วเราจะใช้แบงค์เนี่ย หนึ่งร้อยใบพอดีค่ะ จะเป็นแบงค์ร้อยหรือแบงค์อะไรก็แล้วแต่ จะได้คำนวณง่ายนะคะ อันนี้เจ๊ดาคำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราลดแบงค์ลงไปแล้วก็ลดจำนวนลงไปนะคะเหลือแปดนิ้วหกนิ้ว ห้านิ้วค่ะ พุ่มเล็กพุ่มใหญ่นะคะ อันนี้ก็ใหญ่สุดแล้วนะคะสิบนิ้วเนี่ยก็จะใช้ หนึ่ง ร้อยใบนะคะ หกนิ้วก็หกสิบใบนะคะห้านิ้วก็ห้าสิบใบนะคะ มันจะลงตัวของเขาเองถ้าถ้าพับแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราจะมาทำแบบง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็จะมีพานนะคะ พานเอาไว้ใส่อันนี้นะคะ เดี๋ยวตอนใส่เจ๊ดาจะใส่ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ พานรอง แล้วก็จะมีตังตามงบประมาณของท่านนะคะ ปึกนี้ก็หนึ่ง หนึ่งร้อยใบนะคะ แล้วก็จะมี เข็มหมุดนะคะ วันนี้เราจะใช้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เจ๊ดาทำกรวยครอบไปแล้วนะคะ กรวยครอบก็ทำง่ายๆนะคะ แบบนี้เลย ก็ทำเป็น หลังจากที่เราทำกรวยใส่แล้วนะคะ เราก็จะมาพับแบงค์ใส่นะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ พับจับเข้าหากันนะคะ แล้วก็ พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จับอย่างนี้นะคะ เราเวลาเราพับสังเกตดูให้ตรงนี้สองมุมนี้เท่ากันนะคะ งานจะได้ออกมาสวยนะคะ ไม่บิดเบี้ยว พอเราได้แล้วเราก็จับจีบตรงนี้นะคะ บีบเข้าไปค่ะ แบงค์ใหม่ๆจะพับง่ายนะคะ แล้วเราก็มาวางค่ะ วางแปะเข้าไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้เข็มหมุดเนี่ยค่ะ ปักลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะคะ โดยใช้เข็มหมุดตัวเดียวนะคะ เพราะว่าแบบนี้ง่ายที่สุดแล้วค่ะ ทำกรวยครอบนะคะ แล้วก็ ใช้พุ่มนี้นะคะ พุ่มนี้ก็จะใส่ได้ประมาณร้อยใบนะคะ สิบนิ้วก็ใส่ได้ ใส่แบงค์แบบนี้ได้ร้อยใบนะคะ แล้วแต่ว่าจะใส่แบงค์อะไร แบงค์ร้อย แบงค์พัน แบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบ นะคะ พับแบบนี้นะคะ ปุ๊บ กลับด้าน กลับด้านคือเอาด้านที่เป็นแบบนี้นะคะ ด้านที่แบบนี้นะคะ ไว้ข้างใน ไว้ด้านที่เป็นโฟมนะคะ เราก็วางนะคะ กะเอาโดยประมาณค่ะ ไม่ต้องเป๊ะ เอาง่ายๆที่เราทำได้นะคะ เนี่ยค่ะ พับบีบ บีบโคนประมาณหนึ่งเซน เพื่อให้ปักเข็มหมุดได้แค่นั้นเองนะคะ แปะลงไป เข็มหมุดปักนะคะ เสร็จงานแล้วเราก็ยังเอามาใช้ได้นะคะ ทั้งเข็มหมุด ทั้งโฟม ทั้งพาน ไว้ใช้ปีหน้าได้อีกนะคะ ส่วนเงินก็ถวายวัดไป ง่ายๆ สไตล์เจ๊ดา เป็นวิธีที่รวดเร็วแล้วก็ง่ายนะคะ สำหรับการทำพุ่มกฐินค่ะ จะเต้นจะโยกยังไงก็ไม่มีหลุดนะคะ แบงค์ ติดแน่น ติด หนึบ นี่เลยค่ะ หนึ่งแถวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ได้หนึ่งแถวเรียบร้อยแล้วเราก็มาขึ้นแถวที่สองอีกนะคะ พับแบบเดียวกันค่ะ พอเราทำเป็นแล้วเราก็ทำให้เร็วขึ้นนะคะ ก็จะ แป๊บเดียวเสร็จหนึ่งอันแน่นอน เข็มหมุดปักลงไปนะคะ ง่ายๆนะคะ นี่เราก็ได้แถวที่สองแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรา มาดูตอนต่อไปนะคะ เราจะปักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ของเราก็เริ่มได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แถวที่สามที่สี่ก็ตามมานะคะ ตามมาตามมา เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีเอาโฟมติดกับพานนะคะ เราก็เอาโฟมวางไปบนพานแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ไม้แหลมแบบนี้ค่ะ เสียบลงไปนะคะ เสียบให้เสมอขอบปากพานเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดนะคะ ตัดให้เหลือเหลือไม้ไว้นิดนึงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ใช้สกอตเทปนะคะ ติด ใช้สกอตเทปแปะติดนะคะ เห็นไหมคะ จะได้เห็นชัดๆ สกอตเทปแปะ แปะให้ไม้ติดกับพานนะคะ เราจะล็อกไม้ให้ติดกับขอบพานไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ทำทั้งสี่ทิศนะคะ เราก็จะทำ ทำแบบนี้ทั้งสี่ด้านนะคะ ใช้ไม้เสียบเข้าไป แล้วก็ตัดให้เสมอขอบปากพานนะคะ สกอตเทปแปะ เนี่ยค่ะ เราก็มาใส่แถวสุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายท้ายสุดแล้ว สุดท้ายแล้วก็เย็บเข็มหมุดไว้ก่อนนะคะ เย็บเข็มหมุดเสร็จแล้วเราก็เอามาแปะเข้าไปค่ะ เพราะว่าแถวสุดท้ายนี่เราจะ มองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวเรามาปักแถวสุดท้ายให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วค่ะ
เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พุ่มกฐินแบบง่ายง่ายแล้วก็ง่ายที่สุดนะคะ ไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องใช้อะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ ก็จะมีแบงค์มีพานมี โฟมที่เป็นพานพุ่ม สิบนิ้วนะคะ แล้วก็เข็มหมุดแค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้พานพุ่มสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ พานพุ่ม
กฐินแบบง่ายๆนะคะ ง่าย แล้วก็ง่ายที่สุดนะคะ จากร้านดอกไม้การดาฟลาเวอร์นะคะ จัดส่งดอกไม้ทุกชนิดทั่วจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ หนึ่งร้อยใบนะคะ พานนี้เงินจำนวนหนึ่งร้อยใบค่ะ ใครจะทำก็กะได้ง่ายๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ